Bright วันที่30ทวิตชวนคนไปดูคราวหน่อยสิ อย่าลืมนะ
อ่ะลาวอีกแล้ว
Bright ได้ร้องเพลงด้วยนะบอกเขา
ข่าวไหน
ลาวหน้าอีกอ่ะอาสีมาแล้ว
เย้ Bright มีข้าวแล้ว
สวัสดีครับ
สีไม่มาไว้ไม่มีข้าวกินหรอคนอื่นไม่เอามาหรอ
สวัสดีครับ
ขอให้อดมั่งได้ผอมๆ
เฮ้ยลืมไปเราไม่ต้องรีบลงรูปบอกพรุ่งนี้มาว่ะ
เออ เฮ้ย ใบ มีอะไรในนี้แตกเปล่ามันยังกึกอ่ะ
อะไรวะ
เป็นตุ๊กแกอยู่หลังเราเนี่ย
ดูคนยืนมอง
โอ้ผมยาวจริงเลย
เขาก็ว่า
แล้วพอยกคอตอนแสดงอ่ะมันเหมือนยกสูง
เป็นคนหัวสูง
พริ้วนะ
เหมือนด็อกเตอร์
มันผมมันเยอะอ่ะมันดูผมเยอะ
ไม่ตอนนั้นที่ผมแตกอ่ะพี่ศรีว่าไม่ผมแตกบอกคงตะโกนคงได้ยินเราผมม้าแตก
แต่อะ
ตอนไหนวะพี่ศรีตอนไหนวะที่ผมม้าแตกอ่ะ
ไบร์ทมองกล้องนิดนึง
ไม่ร้องเพลง
เออตอนร้องไอ้นั่นแหละฟ้าประทานนั่นแหละเสียงแห้งบอกพี่บอกเสียงแห้งเสียงม้าแตกม้าแตก
พี่บอกว่าใบเสียงแห้งของใบเสียงแห้งไม่สำคัญหรอกถ้าบอกมาแตกใบตกใจแล้ว
แต่กินน้ำด้วยดี
อ่ะรถใหม่แล้วเหรอ